รอนานๆมันทรมานไม่น้อยเบื่อการรอคอย คอยก็ยิ่ง
หลบ หลบหลบเท่าแก่หน่อยครับหลบเท่าแก่หน่อยโอ้โหเท่าแก่พริกครับ
ตายเขาไม่ขาดอัดอั้น
แบกเอง เดี๋ยวลง YouTube เลยอ่ะมือวันเนี้ย
เขานั้น ห่างนานใจมันผวา
ครับ
รอนานๆมันทรมานยิ่งนัก
พริกเหลืองอินโดนะครับ ไม่ต้องรอนานถึงขนาดขาดใจ่ตาย <laughs> ก็ได้เก็บแล้วครับ4
นี ถ้าหากไม่รั ก
เดือนเท่านั้นนะครับ
เสีย
เพราะ1 เดือนนะครับปลูกอีก3 เดือน รวมแล้วนะครับ
หนักหนา
120 วันนะครับมันก็จะออกผลผลิตมาอย่างนี้นะครับ
เววา ชีวาเลือ รอ
รอ วัน
เมืองเสือติด
เหมือนเสือติดจัน
เดินตา
ข้างอกเอ
มอกเอ่
ย
นับแล้วชอบเลือนชอบลืมแพ้เทือนเหมือนเคยเมื่อไม่รักบอกเลย
นี่มาดูสาวเก็บพริกมั่งครับวันนี้ 120 วันนะครับก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ
ไม่รอ รอนานๆมันทรมาน่
ก็ช วงปลูกนะครับทำเป็นร่องอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าใน นาข้าวก็ชักร่องก่อนให้สูงสูงหน่อยสูงแบบเอาเรือเข้าไปก็ได้นะครับให้มีน้ำตรงกลางได้ยิ่งดีนะครับแต่ไม่สามารถที่จะทำให้ต้นพริกแฉะตายได้นะครับก็เหมือนตามนครปฐม
เลิกรอเลิกรักกันเลย
แต่ถ้าว่าปลูกแฉะอย่างนี้นะครับร่องน้ำอย่างนี้เราก็ทำเป็นร่อง นะครับสามารถที่จะยกเขาเรียกว่ายกร่องให้มันสูงไปเลย นะครับมันก็สามารถไม่แฉะตาย ก็วันนี้แรงเก็บพริกนะครับ มีสาวเก็บพริกด้วยครับจังหวัดรู้สึกว่าจะมาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สาวสวยแก้มปริยิ้มหวานหวานนะครับคือน้องหนึ่งของเรา วันนี้ก็เก็บพริกด้วยนะครับ ไปที่ไหนก็เก็บที่นั่นเหมือนกันนะครับ
รอรอต้องครึ่
นั่งถึง 4 เดือน
ง เหมือนเสือติดจันเดินตา อกเอ่ยนัดแล้วชอบเลทชอบเลือนแช่เทือนเหมือนเคย เมื่อไม่รักบอกเลย จะได้
มาห้าม
ไม่ร่ำไม่รอ
ไม่รอ
รอนานๆมันทรมา
มานานมันทรมาน
น
ยิ่ง
เศร้าใจ
ใจ
นั่ง
นั่งนึก
คิดไปนึกไปใจท้ออีก10 นาทีไม่ถึงที่นี่ไม่รีรอ จะไม่งอนงอ เลิกรอเลิกรักกัน
กัน
เลย
เลย อ่ะรอนะครับ น้าชัยรอทุกท่านนะครับ รอไปสู่ความสำเร็จด้วยกันก็คือ4 เดือนเท่านั้นนะครับก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับสู้ๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ เปลี่ยนเพลงหน่อยครับเอาแบบ ให้เลือดลมเดินดีหน่อยนะครับ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบสินค้ามากมายในราคา